อากาศหนาวๆแบบนี้มาอาบแดดกันค่ะทุกคน แล้วก็คือเข้าหน้าหนาวทีไรนะคะ ผิวก็จะแห้งตลอดเลย แต่ว่าญาญ่ามีตัวช่วยนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นวัสลีน Healthy Bright นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใส มี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ แถมยังปกป้องผิวของเราจาก UVA UVB มลภาวะ จากแสงสีฟ้าแล้วก็อากาศเย็นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีมนะคะนี่ เนื้อครีมเนี่ยบางเบานะคะ แถมยังซึมไวด้วย ทาปุ๊บเนี่ยซึมเลยเนี่ยทาเข้าไปปุ๊บซึมไปละ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ แถม ยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ แถมยังป้องกันจากแสงแดดด้วย ใครที่ผิวแห้งนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ญาญ่าแนะนำนะคะ ญาญ่าใช้เป็นประจำเลย ญาญ่าเนี่ยใช้ทุกฤดูเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยผิวของเราจะแตกเป็นพิเศษเนาะ แต่ว่าตัวนี้เอาอยู่ค่ะ ใครสนใจญาญ่าแปะพิกัดไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็คือญาญ่าได้มา 1 แถม 1 ค่ะทุกคน ได้มา 2 หลอดเลย แต่อีกหลอดหนึ่งอยู่ในบ้านนะคะ ยังไม่ได้แกะใช้เลย อาบแดดต่อดีกว่าค่ะ